นี่นะครับทุกคน เรือครับทุกคน เรือส่งลูกค้านะครับ มีร้านอาหารนะครับ ไปชมกันเลย นะครับ ก็สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่บ่าวภูได้ลงมาจากสะพานพุทธนะครับ ก็ลงมาอยู่ข้างล่างครับ ที่สกายวอล์กแคมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทุกคน วันนี้ก็มากับบ่าวพรนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ น่าจะเครื่องปั่นน้ำนะครับทุกคน นี่เครื่องปั่นน้ำเก่านะครับ ไปทุกคน เดี๋ยวบ่าวภูจะพาเดินตามสกายวอล์กนะครับ นั่นก็จะเป็นเรือนะครับ ที่เขาวิ่งส่งลูกค้านะครับ นี่แหละครับ ริมแม่น้ำนะครับ ก็ยังมีแบบว่า มีสกายวอล์กนะครับทุกคน นี่แหละประเทศไทยนะครับทุกคนครับ กะเบิ่งกะรับชมเอา อ๋อ ไม่ใช่เรือส่งลูกค้าทุกคน อันนี้จะเป็นเรือลากนะครับ ไม่รู้ลากเรืออะไรนะครับ ดู ทุกคน นี่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทุกคน มีดอกไม้ มีอะไรปลูกสวยงามนะครับ ขยะก็สะอาดมาก ไม่มีนะครับ ป๊าด ทุกคน โคตรสวยงามเลยทุกคน นั่นก็จะเป็นเรือ อันนั้นเรือส่งลูกค้านะครับ อันนี้จะเป็นลากนะครับ เรือลากที่เขาลากนะครับ มองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันไกล เดี๋ยวบ่าวพูจะพาเดินไปตรงนั้นนะครับ อันนี้โคตรสะอาดเลยทุกคน สะอาดมากนะครับ ดูเจริญหูเจริญตา สวยงาม เขาให้มานั่งด้วยนะครับทุกคน แต่ว่าปิด 4 ทุ่มนะครับ ปิด 4 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวบ่าวพูจะพาเดินไปตรงนู้นนะครับทุกคนครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปก็ขอฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และทุกคนเอ้ย บ่าวพูก็อยากถ่ายทอดให้ทุกคนอยู่บ้านได้เบิ่งแน่นะทุกคน ต่างประเทศแน่ บ้านบ่าวพูแน่เนาะ ไม่ใช่ว่าถ่ายมั่วนะครับ ก็แบบว่าอยากบอกคนนะครับ ที่ไม่เคยมา อันนี้อยู่ตรงสะพานพุทธนะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะครับ นี่ อันนั้นจะเป็นสะพานพุทธนะครับ บรรยากาศนะครับ
โอ้ วัดสวยมากเลยทุกคน อันนั้นจะเป็นเรือนักท่องเที่ยว น่าจะไปจอดอยู่ที่วัดกัลยาณมิตรนะครับผมนะ เพราะว่าสมพรก็เคยมาหนึ่งครั้งนะ
อันนี้บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ข้อยว่าเจริญนะทุกคน ข้อยว่าเจริญแฮงอะ อันนี้ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทุกคน แต่ว่ามีสกายวอล์กให้เดินนะครับ มีสกายวอล์กให้เดินให้ชมนะครับ สำหรับบ่าวพูนี่ว่าเจริญแฮงแด้ทุกคนเอ้ย บ้านบ่าวพูบ่มีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นจักรยานนะครับ ที่นั่งเล่นนะครับ ดูนะครับ ความคิดนะครับ แบบสุดยอดจริงๆ นั่งคู่ก็มีนะครับ <laughs> บ่าวพูนึกว่าจักรยาน <laughs> ใช้งาน ที่จริงแล้วเขาให้คนนั่งนะครับ นี่แหละครับ ประเทศไทย ประเทศไทย พี่น้อง ประเทศไทย เว้าจั่งใดก็คือเก่าเนาะ ประเทศไทยเจริญคือเก่า นี่แหละครับ ความเจริญ ความพัฒนาของเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ อันนี้จะเป็นเรือส่งลูกค้านะครับ ป๊า สีสวยมากเลยทุกคน บ่าวพูก็บ่เคยมาเนาะทุกคน มาครั้งแรกนี่แหละทุกคน อันนี้คือครั้งแรกของบ่าวพูเนาะที่ได้มาเนาะทุกคน สุดจริงๆ นะครับทุกคน โอ้ ทุกคน เบิ่งเอาแหละทุกคนเอ้ย มีบ้านมีเฮือนริมทะเลนะครับทุกคน อันนี้ก็จะมาสุดอยู่ตรงนี้นะครับพี่ๆ ทุกคน มีเรือวิ่งอะไรเรืออะไรนะครับ นี่แหละทุกคน นี่แหละคือประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนครับ ที่เข้ามารับชมช่องบ่าวพูนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ นั่นก็จะเป็นวัดอรุณนะครับ ก็บ่าวพูก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนหน้าหนาวนะครับ สวัสดีครับ นี่เรือครับ เรือ ดูเอาว่า